ฮัลโหลสวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับซิมสันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการที่เราหาเงินกันจนเหน็ดเหนื่อย ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะมาหา NPC เพื่อที่จะไปทำการแปลงโฉมกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บาร์แห่งนี้นะคะทุกคน แล้วก็เหมือนว่าจะเห็น NPC หนึ่งท่านนะคะ อยู่ด้านบนดาดฟ้านะทุกคน เราจะทำการแปลงโฉมนางกันดีกว่าค่ะไม่ได้มีแค่หนึ่งแต่มีถึง2จ้ะ และคุณพี่ชุดเหลืองของเราก็ชื่อคุณจาเน่นะคะ ผิวเข้มๆแบบนี้เราชอบเหรอ อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอใส่เป็น skin ผิวเนาะ คุณพี่คนนี้ใส่เป็น skin อันนี้ก็ปัวอยู่นะแม่นะ เปลี่ยนคิ้วสักหน่อยนะคะ ก็คือนางมีความผมสีน้ำตาลเนอะมินให้นางเป็นคิ้วดำดีกว่า ยืดให้คิ้วยาวออกมาหน่อยจ้ะ แล้วก็เปลี่ยนจมูกนางนิดนึงนะคะ เพิ่มปีกจมูกออกมาหน่อย ปรับโครงหน้าปรับปากอะไรนิดหนึ่ง เอาคางให้มันแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตาโตขึ้นมาอีกนิดนะคะ เอาออกห่างนิดนึง แต่งหน้าก่อนแม้เดี๋ยวเราค่อยหาทรงผมเนาะ นี่นะคะ เราก็จะมีอายแชโดว์ที่เป็นสีเข้มๆแบบนี้อยู่ ขอเอาคิ้วขึ้นไปนิดนึงค่ะ กรีดอายไลเนอร์สักหน่อย อายไลเนอร์นี้ก็สวยอยู่นะทุกคน จิกหัวตาเล็กน้อยนะคะ ขอเอาแบบแก้มนางออกมาหน่อยได้ไหมนางหน้าตอบมากคางเอาออกมานิดนึง โอเค ทีนี้มินว่ามินขอเปลี่ยน skin ผิวนิดนึง โอ้โหใช้เป็นอันนี้ก็สวย ขอยืดออกมานิดนึง ปีกจมูกออกมาอีกนิดนะคะวิจริงๆแก้มอันนี้ก็สวยอยู่นะ อมส้มนิดนึงแล้วก็ปรับลงมาหน่อย แล้วก็ทาปากกันเลยค่ะ จริงๆปากเป็นแบบนี้ก็สวยอยู่นะทุกคน เดี๋ยวลองใส่คอนแทคให้นางหน่อยนะคะโอ้คอนแทคอันนี้ก็สวย ใส่ขนตาก่อนค่ะใดๆก็คือลืมใส่ขนตาไม่ได้เลยนะจ๊ะ ขนตาแบบยาวถึงคิ้วไปเลยค่ะทุกคนมินว่าทรงนี้ก็ได้อยู่นะ เอาต่างหูออกก่อนจ้ะ ปรับหุ่นนางนิดนึงนะคะ เอาอึมๆขึ้นมาหน่อย เอาไอ้นี่ออกมานิดนะคะไหล่สูงขึ้นมาอีกนิดนะคะ หูก้นก็คือวางแก้วได้นะคะ โอ้โหมาลายไปเลยไหมล่ะ มาลายก็สวยทุกคน เสื้อมาลายอ่ะ เนี่ยกางเกงตัวนี้ใส่กับกางเกงตัวนี้เลยไหม แล้วก็รองเท้านะคะส้นสูงแหละ เลิศมากแม่เดี๋ยวนะ แล้วเราก็ใส่แหวนให้นางนิดนึงนะคะ ทาเล็บเป็นสีดำนะคะทุกคน เฮ้ยพอปังปัวอยู่คุณจาเน่เสร็จแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือคุณจาเน่ของเราอ่ะ แซบอยู่นะ วันนี้อยากแต่งผู้หญิงไงทุกคน อุ๊ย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 เดี๋ยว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 นางไม่ใช่ผู้หญิงค่ะ นางคือผู้ชาย เจอแล้วค่ะ มือเปียโนของเรานะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนแปลงโฉมเขากันค่ะ คนคนนี้ชื่อว่าอเนซ่านะคะทุกคน เป็นวัยชราแล้วทุกคน วัยชราก็สวยได้ทำไมล่ะ อายุเยอะแล้วก็สวยได้ ปรับนะคะ หน้าตาหน่อย ปรับโครงหน้านิดนึงนะคะ เปลี่ยนจมูกหน่อย ขอทำการเปลี่ยนปากนางนิดนึงนะคะ เอาปากแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ จากนั้นก็ดึงสันกรามเข้ามานิดนึงค่ะ แล้วก็หา skin ผิวก่อนทุกคน คิ้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยจะว่าไปอ่ะ มินจะใช้เป็น skin blend แบบนี้พอนะคะ ขนตาก็ประมาณนี้ จากนั้นคุณแม่ผมสีทองเนาะ เราก็จะเปลี่ยนคิ้วให้นางหน่อยนะคะ อู้คิ้วนี้ก็ปังอยู่ แต่สีทองก็คือมีเป็นแบบนี้เลยจ้ะ หัวตาประมาณนี้นะคะ ลองใส่ผมใส่คอนแทคให้นางหน่อย เปลี่ยนผมให้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ต้องสวยนะคะ คิ้วสีไม่ได้มากโอเคเราเอาเป็นคิ้วสีประมาณนี้ ให้คุณแม่เป็นตาสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ จริงๆคุณแม่ก้าวมวยแบบนี้ก็สวยอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้คุณแม่เล่นเปียโนเนอะ โอเค หุ่นคุณแม่เอาเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะต้องมาแต่งหน้าคุณแม่ก่อน สีนี้สวยมากทุกคน อายไลเนอร์สักหน่อยคุณแม่ อายไลเนอร์ประมาณนี้ก็สวยนะคะ อายไลเนอร์อย่างนี้ดีกว่า ฟุ้งๆ อุ้ยปัดประมาณนี้ก็สวยทุกคน ปัดแบบนี้ได้อยู่เลย ลิปคุณแม่เป็นแบบ feel gloss ก็สวย อุ้ยอันนี้สวยมาก ขออนุญาตนะคะ เอาปากลงมาหน่อย โอเค เอาเป็นประมาณนี้พอ มินว่าจริงๆชุดเนี้ยสวย ปรับสีสันให้คุณแม่เขานิดนึงนะคะ เอาอุ้ยลายนี้สวยจัง ให้คุณแม่ใส่เป็นตัวนี้ละกันทุกคนสีนี้นะคะ ส้นสูงให้คุณแม่สักหน่อยนะคะ เอาเป็นสีขาว เสร็จแล้วทุกคนคุณแม่ทาเล็บอยู่แล้วนะคะ เล็บคุณแม่ก็มีความฟ้าแล้วก็มีความใส่แหวนแต่งงานแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณแม่อเนซ่าของเราสวยมาก ระหว่างที่คุณแม่เล่นเปียโนอยู่นั้นมินก็ได้พบกับ NPC ท่านต่อไปนะคะ ที่คิดว่ามีความน่าสนใจในการแปลงโฉมมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะ NPC ท่านต่อมาคุณแคทรีนาของเราค่ะ ขอปรับโครงหน้านิดนึงนะคะ เอาตาลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ขอเปลี่ยนคิ้วให้นางหน่อย ขอเปลี่ยนรูปตานิดนึง แล้วก็ปรับจมูกนิดหน่อยนะคะ จริงๆเป็นผมทรงนี้ก็พอได้อยู่นะคะ แต่ว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนสีคิ้วหน่อยทุกคน เอาเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ไหม แล้วก็เอาคิ้วลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ขอปรับจมูกนางนิดนึง โครงหน้านิดหน่อยนะคะ โอเค ลืมใส่ขนตาให้นางไปเลย เราใส่ขนตาเป็นประมาณนี้ ขอลองดู skin ผิวอีกทีได้ไหม มินว่า skin นี้ก็สวยอยู่ เอาปากลงมาหน่อยนะคะ โอเค ลง makeup กันหน่อยดีกว่า โอ้ ตานี้สวยนะทุกคน อายแชโดว์อันนี้สวยอยู่นะคะ อันนี้ก็สวย <gasps> แล้วก็กรีดอายไลเนอร์เลยค่ะ อายไลเนอร์อันนี้ก็ได้อยู่แม่ อุ้ยปัดแก้มเบาๆอย่างนี้ก็สวย เนี่ยทุกคนอมน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ แล้วก็ทาลิปมินว่าลิปสีนี้ก็สวยอยู่นะ จากนั้นนะคะก็เปลี่ยนชุดกันหน่อยค่ะ ให้นางใส่เสื้อตัวนี้ไหมสวยมาก แล้วก็หากางเกงนะคะ กางเกงกระโปรงก็คือมีความเข้าเซ็ตไหมกระโปรงตัวนี้สวยกว่า นี่ไงมีกำไลนะคะ ใส่เป็นสีแบบทองทองนิดนึง แล้วก็เนี่ยเราก็ใส่เป็นสร้อยแบบสีอมทองทองอย่างนี้ให้นางหน่อยนะโอเค สวยอยู่นะ ถ้าไปเล่นน่ะ เล็บทับกับขนตาค่ะ ใส่เป็นรองเท้านูดๆแบบนี้ดีกว่านะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณพี่แคทรีนาของเรา และนี่ก็คือคุณพี่แคทรีนาของเราค่ะทุกคน นางกำลังจะกลับบ้านมินก็เลยต้อง pause เกมไว้เนาะ ตอนนี้นะคะมินก็จะให้เจคแล้วก็ชอนชาแล้วก็ลูกๆเนี่ยไปที่ร้านชานม ตอนนี้ก็ถึงร้านชานมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมินจะให้ชอนชาเนี่ยมาขายเสื้อผ้าดีกว่า เอาเจคเดินตัดกล้องนี้เลย ตรวจสอบกระแสล่าสุดก่อน เทรนด์ตอนนี้ก็คือแนว streetwear พุ่งสูงนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำลุค streetwear กันค่ะ โอเค แนว streetwear นะคะเราจะขายเป็นผู้ชายบ้างดีกว่า streetwear มินจะตั้งชื่อลุคว่า street ละกันค่ะ โอเค ให้ใส่เป็นเสื้อขนๆแบบนี้ดีกว่าจ้ะ สีอย่างนี้นะคะ สี feel unicorn เลย แล้วก็กางเกง อันนี้ละกันโจะดีชอบ เอาเป็นสีฟ้าดีกว่าค่ะ แล้วก็รองเท้านะคะ รองเท้าเราก็น่าจะใส่ได้หมด ใส่เป็นอีแตะละกันจ้ะ อีแตะสีม่วงนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องประดับนะ เครื่องประดับ streetwear ก็คือมีแบบ choker ใส่แว่นด้วย มันต้องแบบนี้ แล้วก็มีหมวกอีกไหมหมวก เอาหมวกสีชมพูด้วยจ้ะ จัดไปทุกคน ลุคของเรานะ streetwear ราคารวม 190 นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะให้ชอนชาสวมชุดอันนี้ เป็นไงล่ะ ลุคนี้น่ารักไหมล่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือมีคนตื่นเต้นกับลุคนี้เยอะมากนะคะ เราจะทำการขายชุดนี้เลยแฟชั่นมาเต็มขนาดนี้ก็สัก 15,000ค่ะ ตอนนี้เราก็ขายชุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีปัญหากับไฟฟ้าในบ้านเช่าของเราเนาะ มินก็ได้โทรหาแบบช่างมาแล้วนะคะ เอาละค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เราก็ได้แต่ง NPC ในซิมสันของเราไป พอสมควรแล้วเนอะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครนะที่อยากจะ support มินเนาะก็สามารถจิ้มสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Bruha.